お見せしたいもの。
มีบางอย่างที่อาตมาจะให้โยมดู
先ほど桐生なるほど。
โอ้แบบนี้นี่เอง
敵は近江連合を名乗っていたと。
ไอ้พวกนั้นเรียกตัวเองว่าแก๊งโอมิ
しかし、
แต่
一方で、その裏付けはできてないんだ。
ไม่มีหลักฐานเรื่องนั้นใช่ปะ
本当に連中が近江連合かはお前にもわからん。
แสดงว่า มึงก็พูดได้ไม่เต็มปากว่ามันมาจากโอมิจริงๆใช่
そんなことよりさっきのスマホを返して。
ดังนั้น ฉันเลยต้องการโทรศัพท์นั่นคืน
奴らから電話が来た時、
ถ้าพวกนั้นโทรมาละ
俺が出ねえと花はやばい。
ฉันไม่รับสายแล้วก็ คารวะซวยแน่
それは気にしなくていい。
มึงไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น
どうせスマホは電波を遮断している。
สัญญาณโทรศัพท์ถูกอัดไว้หมดแล้ว
ジーピーエスでこっちの場所を探知されちゃ困るんだよな。
ฉันไม่อยากพวกนั้นจิต แกะรอยจีพีเอสมาถึงที่นี่หรอกนะ
どういうことだ。
อะไรนะ
要するに、
ฉันกำลังบอกว่า
向こうが電話をかけてもこっちには繋がらないってことだ。
ถ้ามันจะโทรมา ก็ไม่มีทางติด
だったら、
งั้น
なんでここに連れてきた。
มาพามาทำไมวะเนี่ย
状況を報告してもらうためだ。
มึงไม่มีสิทธิ์จะถามอะไรทั้งนั้น
まだ終わってないぞ。誰が質問していいと言った。
งานยังไม่จบ มาฟังเรื่องที่เหลือต่อ
いい加減にしろ。
เนี่ยหยุดนะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไร
話になんねえ。
それ話にならねえわけだ。
ขึ้น งั้นก็ไม่ควรจะต้องเสือก
お前は自分が何だと思ってる。
มึงเป็นใครวะ
こんなことをやってる場合じゃねえんだ。
พวกเราจะไม่เสียเวลาตรงนี้ไม่ได้นะ
仲間が人質に取られてんだぞ。
คนของพวกนายถูกจับเป็นตัวประกันอยู่นะเว้ย
奴らだってこっちとの連絡がつかなきゃ
พวกนั้นจะฆ่าคารวะ
花輪を殺す。
ถ้าพวกเราไม่ติดต่อไป
その代わり、
แต่ถ้าพวกนั้นทำแบบนั้น
これ以上我々の情報が漏れることもなくなる。
ก็เข้ากับการต่อรองนั้นจบลงแล้ว
何？
อะไรนะ
もう花輪がさらわれた時点である程度は仕方ない。
เมื่อคารวะโดนจับตัวไป ก็แสดงพวกเราต้องถอยแล้ว
拷問にかけられ何も喋らないなんてまず無理だ。
เพื่อความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่ง พวกนั้นจะทรมานคารวะมันก็คงไม่แปลกอะไร
これはお前の責任だな、上流。
นี่คือความผิดของนายโจริวแต่ถึงแม้ว่า
だがまあ、我々は情報が漏れた前提でまた組織を闇に潜ませればいい。
จะเพ้อปีปากพูดอะไรออกไปแต่ตอนนี้
あんた、
พวกแก
花輪を見捨てる気か。
จะโทษทิ้งคารวะงั้นเหรอ
何の手も打たねえうちか。
ก่อนจะลงมือช่วยเขาเนี่ยนะ
あいつが本当に大道寺に忠実なら、
ถ้ามัน ภักดีต่อไดโดจิ
もう自分の手で自分に始末をつけている。
มันคงฆ่าตัวตายไปแล้ว
そうでないなら、
และถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบนั้น
組織をリスクにさらしてまで救う価値はない。
เขาก็ไม่มีค่าพอจะต้องเสี่ยงไปช่วยชีวิต
そいつは
นี่คือวิธีทำงานของไดโดจิ
大道寺の方針か。それとも
หรือแค่ว่า
あんたが個人的に責任を負いたくねえってことか。
มึงไม่อยากรับผิดชอบ เฮ้ย
知ったふうな口を聞くな。
อย่าทำมาเป็นเสือกรู้ดีหน่อยเลย
やれ。
จับแม่ง นั่นอือหือ สาม
初めからこうしてりゃよかったんだ。
น่าจะทำแบบนี้แต่ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
伝説の極道だったらしいが、
เขาว่านายคืออดีตตำนานยากุซ่า
結局俺らとどこが違う？
สุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นต่างจากพวกกูเลย
同じ日陰者だろ？
พวกเราก็ทำงานในเงามืด
これからは特別扱いもしない。
มึงจะไม่ได้รับการปฏิบัติแบบพิเศษอีกต่อไปเมื่อมีคำสั่งถึงแก
任務とあらば汚れ仕事がつきものだ。
มึงต้องทำอย่างเดียว
それをもし断れば、
และถ้ามึงปฏิเสธ
お前にも沖縄の子供たちにもペナルティを与える。
มึงและเด็กๆที่โอกินาวา จะต้องถูกลงโทษ
どこにでもいるんだな。
มีคนอย่างพวกมึง ทุกที่เลย
無能な指揮官ってやつ。
หลงอำนาจอุ้ยโอ้
俺の名前は吉村。
กูชื่อโยชิมุระ
よろしくな。
ยินดีที่ได้รู้จัก
自分の立場を分からせてやる。
ทำให้มันสำนึก ถึงจุดยืนของพวกมัน
時間は好きなだけ使っていいぞ。
จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ทรมานมัน
スマホを返してくれ。
พวกนั้นกำลังจะโทรมาเอาโทรศัพท์มาสิเว้ย
電話かかってくるんだ。今ならまだ花輪を助けられる。
เราจะช่วยคารวะได้โอ้ อย่าบอกนะนี่คือวัด วัดคอนติเนนทัลเหรอ
我々も好きでこんなことをやってるんじゃないんだ。
พวกเราก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะครับคุณ
桐生さん。
คุณคิริว
まあでも、
แต่ยังไงซะ
これからは一緒に仕事もするだろうし、
ถ้าเราจะต้องทำงานร่วมกันในตำแหน่งนี้ต่อไปแล้วเราก็
自己紹介を兼ねて、
เรามาแนะนำตัวและกำปั้นกันหน่อยดีกว่านะครับ
たっぷり殴らせてもらう。
仲間が敵にさらわれてんだ。
พวกนั้นจับหนึ่งในพวกนายไปนะ
なのに、
แต่พวกแก
なんであんな奴の言いなりになる。
ทำไมต้องทำตามคำสั่งมันด้วย
お前らもいつ見捨てられるかわかんねえぞ。
สักวัน พวกนายก็ต้องโดนเหมือนกัน
かもな。
ก็อาจจะนะครับแต่อย่างน้อย
でも少なくともお前よりは後だ。
เราก็ยังมีชีวิตยืนยาวกว่าคุณ
失礼。お邪魔いたします。
ขอประทานโทษนะเด็ก
何か。
ๆอะไรวะเนี่ย
皆さんにお見せしたいものが。
มีบางอย่างที่อาตมาจะให้โยมดู
先ほど桐生さんにお持ちいただいたスマホです。
นี่คือโทรศัพท์ที่คุณคิริวเอามาด้วย
電源を入れるとまずいのでしたっけ？
มันไม่ควรจะเปิดไม่ใช่หรือไง
ジーピーエスで敵にこの場所が知られてしまう。
เกี่ยวกับเรื่องศัตรูจะรู้ที่อยู่ของพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
だったらなんで切らない。
แล้วเปิดทำไมวะน่ะ
それはもちろん、
เรื่องนั้นก็แน่นอน
花輪さんを救いたいからです。
อาตมาอยากช่วยคุณคาราว่า ใช่ หลวงพ่อพูดถูก ไอ้ทำอะไรวะน่ะไอ้เอาแบบ
自己紹介するときは
พวกแกพูดว่า
たっぷり殴るのが
พวกเรา
ここの流儀
ควรจะแนะนำตัวด้วยส้นตีนสินะ
だったら、
ถ้าอย่างนั้น
お互いによく知り合おうじゃ。
เราไม่มาแสดงตัวความสนิทกันสักหน่อย
上流。
โจเรียว
てめえ。
ไอ้คุย
行くぞ！
มาดิ หลวงพ่อดูนะครับหลวงพ่อดูผมจะ เล่นให้ดู และประเด็นคือหลวงพ่อเอามาตอนไหนวะ มานี่ไป ลงไป นี่ เออเออ นี่ ชอบแชร์ไหมเอาแชร์ไป เออเอาโดนไม่โดนมา มา ไม่เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเลยตัว ยืมกระบองหน่อยยืมยืม โอ้หลบ อ่ายืมกระบองหน่อย อ่ะนี่ ป่ะ นี่มาสนิทกันหน่อยมาสนิทกันมามาสนิทกันหน่อย นายเหยียบเลย
いざとなると暴力で
โอ้ตายแล้วใช้ความรุนแรง
解決してしまう。
จัดการปัญหาอีกแล้วนะ
我々の修行はまだ道半ばですな。
ดูเหมือนว่า พวกเราต้องคุยกันอีกเยอะนะโยม
あんた、よかったのか。
หลวงพ่อต้องการแบบนี้จริงเหรอ
こんな真似したらまずいこと。
มันอาจจะจบไม่สวยสำหรับพวกเราก็ได้นะ
お気になさらず。
ไม่ต้องเป็นห่วง
私は本物の僧侶ではありませんし、
อาตมาไม่ใช่พระจริงๆด้วยซ้ำนะอ้าวเฮ้ย
この寺も私もまがいものです。
วันนี้ถูกอาตมาเป็นเพียงแค่เปลือกเท่านั้น
大道寺一派の隠れ蓑に過ぎません。
เป็นฉากบังหน้าขององค์กรไดโดจิ
そりゃまあ、
นั่นสินะ
そうじゃねえかって気はしてた。
มันก็เป็นแบบนั้นแหละ
うん。花輪さんを助けてあげてください。
ได้โปรดช่วยคารวะด้วยนะ
実を言うと彼は
ความจริงแล้วอาตมาเนี่ยแหละ
私がスカウトしてきたんです。
เป็นคนชักชวนเขาเข้ามาเอง
かつての私は
เมื่อนานมาแล้วอาตมา
大道寺の金庫番の一人でしてね、
ก็เป็นหนึ่งในสมบัติของไดโดจิ
有能な部下が必要だったんです。
อาตมาต้องการใครสักคนที่มีความสามารถในการทำงานได้แทนอาตมา
そしてこんな裏の世界に引きずり込んだ。
อาตมาก็เลยชักชวนเขาเข้ามา
彼は普段面白みに欠けますが、
เขาอาจจะมีบุคลิก ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
いざという時には信頼に足る人物でしたので。
แต่งานสำคัญสำคัญ เขาก็ขอใช้ได้เสมอเสมอ
同感だ。
ผมก็คงเห็นด้วย
だから
และพบแบบนั้นแหละ ผม
敵にさらわれたまま死なせたく。
จะไม่ปล่อยเขาตาย
あんたが持ってきてくれたこのスマホで、まだあいつが助かる目はある。
เมื่อได้โทรศัพท์กลับมาแล้ว พวกเรา ยังมีโอกาสจะช่วยเขาออกมาได้
それにはまずこの寺を脱出しなくては。
โยมต้องออกไปจากที่นี่ก่อนนะ
すぐに追っ手がかかります。
เดี๋ยวกองกำลังเสริมก็จะมาอีกในไม่ช้า
どうぞもう行ってください。
รีบไปเถอะ
あなたがここを生き延びないことには、
ถ้าออกจากที่นี่ไปแล้ว คุณก็ช่วยเขาให้ได้แล้วกัน
花輪さんも助かりません。
ああ、
อ่ะ
わかってる。
ขอบเข้าใจแล้วครับ ไป